รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปตทสานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ เย็น เนื้อเต้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับอาชีพทำสตูดิโอค่ะ ซึ่งธุรกิจนี้นะคะ ถือว่าเป็นธุรกิจที่มาแรงแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนยุคนี้มากๆเลยแล้วค่ะเอาละค่ะ วันนี้จอยจะได้รูปสวยๆไปฝากคุณผู้ชมกันค่ะแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปค่ะ ใส่แมสก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณท็อปค่ะวันนี้นะคะมาเรียกว่ามาแวะเวียนที่นี่ค่ะกับสีสันคาเฟ่แอนด์สตูดิโอ
สวัสดีคร บ ครับ ใช่ครับ
คือเป็นทั้งคาเฟ่ด้วย
ใช่ฮะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสตูสำหรับลูกค้าที่แบบมานั่งรอถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยฮะก็สามารถใช้บริการคาเฟ่ได้
อ่า อ่า อ่าก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำสตูดิโอก่อน
ครับ ใช่ครับก็มาเซลฟี่ในร้านได้เลยครับแล้วก็มีบริการเครื่องดื่มอาหารครบฮะจะได้เป็นการแบบนั่งรอทีมงานข้างบนได้เลยได้ครับ
มาทานได้ อืม ค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้กำลังจะเปิด
ครับกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ฮะ
ค่ะอีกนานไหมคะ
น่าจะประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะหนึ่งเดือนก็จะได้อ๋อ
ครับจากนี้ไป <laughs> ใช่ครับ ครับก็เป็นเสียงเรียกร้องจากลูกค้าจากสตูดิโอนะฮะเวลาที่มีทีมงานด้านบนทีมงานไม่พอกับสตูดิโอก็อยากจะหาที่นั่งรอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเลยทำต่อยอดจากด้านบนให้กับลูกค้าบริการลูกค้าอีกแบบนึง
อืม ค่ะ ค่ะสตูดิโอข้างบนมีอะไรบ้างยังไงคะ
ครับ ก็จะเป็นฉากนะครับข้างบนด้านบนจะมีฉากอยู่ประมาณสามสิบฉากนะครับ
สามสิบเลยเหรอคะ
แต่ละชั้นก็แบ่งประมาณสิบห้าฉากเราก็จะมีชั้นถ่ายทำทั้งหมดมีสามจำนวนสามชั้นด้านบนนะครับก็มีชั้นดาดฟ้านะครับแล้วก็ชั้นที่สามนะครับชั้นที่สองลงมาครับแต่ละชั้นก็สิบกว่าฉาก
ค่ะ เดี๋ยวขอขึ้นไปถ่ายที่สตูดิโอสีสันข้างบนหน่อยแล้วกันค่ะไปทางไหนดีคะ
ทางด้านนี้เลยครับนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตเป็นช่างภาพส่วนตัวคุณจอยนะครับมีฉากให้ถ่าย
ค่ะ โอ้ ดีเลยค่ะ
มากมายเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณท็อปไปค่ะ
ครับ เชิญเลยครับคุณจอย
ค่ะว้าว
ครับนี่อันนี้เป็นพื้นที่ชั้นสองของเรานะครับ
อ่าอันนี้เป็นชั้นสองนะคะ
ครับ ก็จะเป็นโซนดอกไม้สำหรับฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง
แนวผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะ
สตู ใช่แต่ว่าสตูเราจริงๆแล้วมีครบทุกแนวฮะ
อ่า ค่ะ
ลูกค้าชอบแนวไหนก็มีให้ครบหมดนะครับ
อืม ถ่ายแฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับก็มีลูกค้าส่วนใหญ่ก็มีมาถ่ายแบบเสื้อผ้าถ่ายแฟชั่น
ค่ะ ถ่าย wedding มีไหมคะเพราะว่ามันเหมาะมากเลย
นะครับ มีครับ มีได้ทุกแนวเลยครับตามสไตล์ลูกค้าได้เลยครับ
อ่าค่ะโซนนี้เป็นดอกไม้ค่ะส่วนโซนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
นะ ครับใช่ครับก็จะเป็นแนวหวานๆตัว prop อะไรนี้เราก็สามารถเคลื่อนย้ายได้หรือว่าถ้ามีลูกค้ามี
อืม
prop อุปกรณ์มาถ่ายก็สามารถเอาเข้ามาในสตูได้เลย
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมีแพ็กเกจของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
เช่นบางคนก็เขามีสินค้าที่เป็นแบบชิ้นๆสามารถที่จะมาตั้งถ่าย
ใช่ครับเอา product มาถ่ายได้
เอา product มาถ่ายได้
ครับ ครับ
แปลว่าแต่ละชั้นก็จะมีการออกแบบที่แตกต่างกันอย่างนี้คุณท็อปให้ใครมาแบบคอยดีไซน์หรือออกแบบให้คะ
ใช่ครับ ก็มีทีมทีมงานนะครับ
หรือว่าคุณท็อปเป็นคนถ่ายรูปอยู่แล้ว
อ๋อก็จริงๆแล้วคือทางผมก็มีอ่าภรรยาครับคือเขาชอบเป็นสไตล์การถ่ายรูปอะไรอย่างนี้แล้วก็ทางธุรกิจที่ทำก็จะเกี่ยวกับพวกแฟชั่นอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เลยต่อยอดมาทำตัวนี้ด้วยเลยครับ
ค่ะ อืม อืมก็เลยต่อยอดมาใช้ตรงนี้ได้
ใช่ครับก็คือเราอาจจะรู้ความต้องการของตัว Product อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยมาต่อยอดตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะแต่ละฉากเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยมีการคัดเลือกคัดสรรยังไงคะที่แบบว่าคุณท็อปลงมาดูทุกๆอย่างด้วยตัวเอง
ใช่ครับก็พยายามเน้นให้มันเป็นธีมที่แต่ละชั้นเนี่ยให้เราล้อกันไปนะครับก็คือโซนนี้ถ้าจะเป็นดอกไม้อีกโซนก็จะเป็นแนวสีชมพูให้เข้าธีมในแต่ละชั้นไปนะครับ
คือไม่ให้ขัดกัน
ใช่ครับไม่ให้ขัดกันเพื่อเวลาลูกค้ามาถ่ายงานเนี่ยฮะก็จะได้ไปแต่ละฉากได้เลยนะครับสามารถถ่ายได้ทุกฉาก
มีราคาหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรตอนนี้เห็นว่าเป็นชั้นๆด้วย
ตอนนี้โปรโมชั่นที่เปิด สตูดิโอใหม่ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่อ่าสองคนนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
นะครับ
นะคะ
ครับซึ่งอยากให้ลูกค้ามาใช้บริการซึ่งจริงๆโปรนี้แบบพิเศษสุดๆเลย
อ่า
นะฮะแล้วก็
ค่ะ
มีช่วงเวลาจำกัดนะครับก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็มาสามารถลูกค้ามาได้หนึ่งท่านกับช่างภาพหนึ่งท่านนะครับ
อ่าค่ะ
ถ่ายได้ทุกส่วนในในฟอร์ต่อหนึ่งฟอร์นะครับ
ต่อหนึ่งฟอร์หมายถึงต่อหนึ่งฟอร์ก็คือคุณเลือกชั้นได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ละชั้นก็ประมาณสิบกว่าฉากสามารถถ่ายได้หมดถ้า
อืม อืม
ลูกค้าสะดวกตรงมุมไหนก็ถ่ายได้เลยนะครับ
อืมอ่าค่ะก็แล้วได้ได้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ครับใช่ครับแล้วก็อีกโปรก็จะเป็นโปร private นะครับสำหรับทีมงานนะฮะไม่เกินสิบท่านนะครับก็สามารถเหมาฟอร์ได้เลย สี่ชั่วโมง สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็มีแถมชั้น rooftop อีกหนึ่งชั้น สำหรับจริงๆแล้วสำหรับที่นี่ครับก็คือจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าทุกสไตล์นะครับแนวเท่แนวหวานนะครับเซ็กซี่
อืม
ได้หมดนะครับแล้วก็หรือจะเป็นน้องอยากมาถ่ายรูปเป็นโปรไฟล์สำหรับตัวเองเพื่อเข้าโมเดลลิ่งอะไรก็จะมีลูกค้ามาใช้บริการตรงนี้เยอะ
อืม อ่า
นะครับก็ตอบโจทย์ทุกใช่ครับ
ค่ะ ทุกประเภทเลย
ทุกประเภทเลยฮะถ่ายแฟชั่นก็ได้นะครับถ่ายเป็นโปรไฟล์ตัวเองก็ได้นะครับมีครบทุกฉากทุกสไตล์
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่า อืม
ครับผม
อ่าค่ะยังไงค่ะแหมคุณท็อปเราก็มากันสองคนค่ะ
ครับ
ขออนุญาตหน่อยแล้วกันค่ะให้คุณท็อปนะคะช่วยเป็นตากล้องเพราะว่าคุณท็อปน่าจะรู้ว่ามุมไหนดีมุมไหนสวยนะคะอ่าค่ะเผื่อว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้คุณผู้ชมดูว่าตรงเนี้ย
<laughs> ได้ครับ ได้ครับ ครับ ได้ครับครับ
สวยจริงๆโอเคขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าที่นี่ที่เดียวครบตอบโจทย์ทุกอย่างให้แก่ผู้ใช้บริการเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้าจอยจะพาไปพูดคุยถึงการมาเป็นธุรกิจอินเทรนด์ในยุคสมัยนี้กับคุณท็อปกันนะคะ พบกันค่ะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปตทสานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ เย็น เนื้อเต้น
อ่ะค่ะเดี๋ยวเรามานั่งคุยแบบสบายๆนะคะกันข้างล่างในโซนข้างล่างซึ่งกำลังจะเป็นคาเฟ่เร็วๆนี้แต่ว่าขอย้อนถามคุณท็อปก่อนค่ะว่าทำไมถึงคุณท็อปถึงเล็งเห็นธุรกิจอ่าแบบนี้นะคะนั่นก็คือเอ่อสีสันคาเฟ่ด้วยนะแล้วก็มีสตูดิโอด้วย
ครับ ครับ ก็เท่าที่ดูก็คือก็ศึกษาเรื่องพฤติกรรมของคนนะครับเพราะว่าคนในช่วงยุคนี้ก็จะติดเกี่ยวกับพวกโซเชียลพฤติกรรมเปลี่ยนไปก็คือทานอาหารถ้ามีอาหารที่อร่อยเราก็ต้องถ่ายรูปนะครับทำอะไรก็ได้ที่สื่อถึงโซเชียลในโซเชียลให้ให้ให้คนรับรู้ซึ่งเราก็ดูพฤติกรรมตรงนี้คนเปลี่ยนไปเยอะมากทุกเพศทุกวัยแม้แต่คนที่อายุเยอะก็เซลฟี่แล้วก็อัพลงโซเชียลตลอดนะครับก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ก็เลยเริ่มที่จะดำเนินการธุรกิจจากตรงนี้ไปนะครับ
อืม อืมอืมอืม อืม อืมค่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันก็ต่อยอดจากธุรกิจที่ผมดำเนินการอยู่ด้วยนะฮะที่มีอยู่
ค่ะ ที่คุณท็อปมีก่อนหน้านี้ก็คือ
ก็จะเป็นธุรกิจออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นแฟชั่น
ค่ะ
มีทำหลายอย่างพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็มีซึ่งสตูดิโอเนี่ยก็ไว้ถ่าย product ของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็เลยเออเห็นมีสถานที่อยู่แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดให้กับทางลูกค้ารายอื่นๆมาใช้บริการด้วยนะครับ
สมัยก่อนที่ตรงนี้คุณท็อปใช้เป็นทำอะไรคะ
จริงๆเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นอาคารให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นออฟฟิศแล้วก็พอดีมีช่วงของ
เลยเปลี่ยนมาเป็นสตูดิโอ อ๋อ
เรื่องของสถานการณ์โควิดผู้เช่าก็เลยย้ายออกนะครับสถานที่เช่าก็เลยว่างเราก็เอ๊ะเอามาปรับปรุงโครงสร้างนิดหน่อยเลยทำเป็นสตูดิโอนะครับ
ค่ะ อ๋อแปลว่าคุณท็อปเนี่ยดูตั้งแต่เริ่มแรกในการมาดูสถานที่ในการที่จะเช่า
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของสถานที่มีมีส่วนไหมคะ
จริงๆแล้วสถานที่ถามว่า location ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นที่ที่ตอบโจทย์ที่ว่าเป็นลูกค้า walk in เท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางเรามีความสามารถความรู้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์อยู่แล้วสามารถโปรโมทให้ลูกค้าที่ไม่ต้องผ่านไม่ต้อง
อืม
walk in ก็ได้นะครับเพราะว่ายุคตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วฮะมันไม่จำเป็นจะต้องหน้าร้าน location ดีสถานที่ดีลูกค้าถึงจะมานะครับสังเกตเดี๋ยวนี้พฤติกรรมคนใครไปที่ไหนมี
อืม อืม
ปุ๊บไปเช็คอินก็จะมีคนตามมาเช็คอินนะครับ
ค่ะ เอ่อก็จะดูในมือถือมากยิ่งขึ้น
เรื่อยๆนะครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ดูผ่านทางโซเชียลมากยิ่งขึ้น
ใช่ฮะ
เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันสามารถที่จะโปรโมทผ่านทางด้านนี้ได้
ใช่
โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเอ่อที่ที่มีคนพลุกพล่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเป็นราคาที่แพง
ใช่ฮะครับ
อ่า เห็นว่าคุณท็อปก็ดูแลตั้งแต่เริ่มออกแบบ เริ่มดูวัสดุอุปกรณ์เองทุกอย่างในการทำสตูดิโอข้างบน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างแต่ก็มีทีมงานที่ช่วยด้วยกันด้วย
แล้วพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆล่ะคะยังไง
จริงๆส่วนหนึ่งของผมก็มีทีมงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีช่างประจำอยู่แล้วนะฮะก็ใช้วัสดุที่เป็นรีไซเคิลบ้างนะครับแล้วก็วัสดุที่อ่าหมุนคือสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนธีมได้เช่นหกเดือนเราจะเปลี่ยนเป็นอีกธีมนี้อีกหกเดือนเราจะเปลี่ยนเป็นธีมนี้นะครับก็คือจะเปลี่ยนได้ตลอดนะฮะ
ค่ะ อืม อืม อืมคราวนี้กันในทำสตูดิโอค่ะ
ครับ
เรื่องของปัญหาต่างๆที่ตอนนี้ทุกคนเจอเหมือนกันหมดนั่นก็คือเอ่อสถานการณ์ของเอ่อไวรัสโควิด
ครับ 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 ครับผม
นะคะทำให้แบบทุกอย่างมันชะงักไปสตูดิโอมีปัญหาอะไร
ครับ จริงๆส่วนหนึ่งก็ช่วงแรกก็จะมีปัญหาที่ผู้ใช้บริการก็มีความกังวลนะครับว่า
ตอนนั้น
เข้ามาใช้สตูแล้วจะปลอดภัยไหมแต่ของเราก็มีมาตรการผู้ใช้บริการทุกคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเราก็ทำความสะอาดคลีนนิ่งแล้วก็มีการตรวจมาตรการป้องกันนะครับแล้วก็จำกัดคนเข้านะฮะพยายามล็อกคิวให้คนไม่มาคนละกลุ่มกันชนกัน
ชนกัน ก็คืออาจจะแบบคนละชั้นไปเลย
ใช่ครับใช่
หัวใจหลักของการทำสตูแล้วคะมันคืออะไรคะ
คือผมเน้นทำธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับออนไลน์อยู่แล้วนะครับก็เป็นการต่อยอดของธุรกิจเดิมด้วยส่วนหนึ่งนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยถ้าถามจริงๆว่าสตูลักษณะเนี้ยที่เป็นมีคาเฟ่ด้วยมีสตูด้วยแล้วก็มีฉากที่ครบทุกสไตล์เนี่ย ก็จะน้อยมากนะครับก็เราจะริเริ่มทำตรงนี้ขึ้นมานะครับถือว่าเป็นเจ้าแรก
อืม ที่ไปมาแต่ละที่ก็อาจจะเห็นสตูอย่างเดียว
ๆครับ ใช่ครับ
คาเฟ่อย่างเดียวหรือว่าสตูก็มีแค่นิดเดียวไม่ได้เป็นแบบถึงสามชั้นขนาดนี้
ใช่ครับ ครับผม
แต่นี่คือสามชั้นรวมถึงคาเฟ่ที่กำลังจะเปิดด้วย
คาเฟ่ด้วย ครับ
ก็พร้อมที่จะแบบว่าเหมือนตอบโจทย์
ครับ
ในคนยุคสมัยนี้มากเลย
อืมครับ ครับ
นะคะอย่างคุณท็อปค่ะมีทำธุรกิจหลายอย่างค่ะอยากรู้แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจในปัจจุบันนี้
ครับ
ซึ่งมันต้องผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมีปัญหาต่างๆมามากมาย
ครับ ก็คือจริงๆแล้วผมพยายามจะคิดใน เอาปัญหามาให้เป็น เป็นเชิงบวกนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาบั่นทอนให้เราทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จมองไปทางไหนก็มีปัญหานี้ก็มีปัญหาแต่เรามันยังมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่เราสามารถเอาปัญหานั้นนะมาสร้างรายได้ให้เราได้ถ้าถ้าเราคิดบวกนะครับ ธุรกิจก็พยายามปรับตัวให้เป็นออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับ
ค่ะก็คือเจอเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
พยายามคิดว่าถ้าเกิดเราแก้ไขปัญหานั้นได้เราก็อาจจะเอาตรงนั้นมาขาย
ครับ ใช่ครับใช่ครับมันจะมีช่องให้เราทำได้อยู่เสมอนะครับพยายามก็อย่าท้อถอย
ก็ได้เช่นเดียวกัน ค่ะ ค่ะ อืมถ้าเกิดอยากจะขอให้คุณท็อปให้คำแนะนำในการทำธุรกิจในสมัยนี้เพราะว่าเห็นคุณท็อปเนี่ยทำมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็
นะครับ ครับ
ต่อยอดไปหลากหลายธุรกิจมากเหลือเกินค่ะทำไมถึงไม่หยุดทำ
ครับ ครับ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าผมเห็นโอกาสอยู่ตลอดนะครับเห็นโอกาสแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทำนะครับทุกสิ่งถ้าเรามองแล้วรอบๆตัวเราเนี่ยมันมีโอกาสเสมอนะครับอย่าอย่าไปคิดว่าอันนี้ได้มากอันนี้ได้น้อยนะครับทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรครับนั่นก็คือเป็นวิชานะครับเป็นครูให้เรานะครับเพื่อเวลาเราจะทำธุรกิจต่อไปก็จะได้เก็บตรงนั้นไว้ว่าเออว่าอันนี้เราไม่ทำแล้วนะเรารู้แล้วปัญหามันเกิดอย่างนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจต่อไปเราก็จะได้เอามาใช้ด้วยกันได้นะครับ
ก็ถือว่าในการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยเป็นประสบการณ์ถ้าเกิดธุรกิจไหนไม่สำเร็จถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง
ครับ ครับเป็นประสบการณ์ครับอย่าไปเสียใจนะครับอย่าไปคิดว่าโอ๊ยไม่ไม่ทำแล้วไม่ทำต่อไปแล้ว
อืม บางคนก็รู้สึกท้อถอยค่ะในช่วงนี้
ครับจริงๆถ้าเราเรารู้สึกท้อถอยก็บางทีเราถ้าเรามองว่าอันนี้เป็นปัญหาปัญหาหมดแต่จริงๆอาจจะมีข้อดีอยู่ในนั้นอยู่ก็ได้นะครับ
อืม
การที่เราได้รู้จักเรียนรู้วิธีใหม่ๆเรียนรู้การใช้คนในองค์กรนะครับก็จะเอามาบริหารกับงานธุรกิจใหม่ๆได้ครับ
ปัญหาทุกอย่างคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ค่ะ เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณท็อปกันต่อช่วงหน้านะคะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปตทสานพลังใจ We Fight Together.
ฮาตาริ เย็น เนื้อเต้น
คุณท็อปเคยเจอเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรที่แบบมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราทำมาอย่างดีที่สุดแล้วแต่ก็ยังเจอปัญหานี้บางทีมันก็อาจจะทำให้เราท้อใจ
ก็มีนะครับเพราะตั้งแต่ทำธุรกิจมามันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับก็จะเจอเจอปัญหาตลอดครับ
มันไม่ได้ราบรื่นอืม
ใช่เจอจนตอนนี้ก็คิดว่าอ๋อเป็นปัญหาแล้วเราก็ต้องแก้แค่นั้นเองก็ปัญหาอย่างที่เจอก่อน ยุคที่ธุรกิจแฟชั่นผมอะนะครับการขายอ่ะก็เปลี่ยนระบบธุรกิจใหม่จากระบบตัวแทนมาเป็นระบบออนไลน์ขายปลีกครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่ปรับเปลี่ยนก็อาจจะล้มไปแล้วก็ได้นะครับแต่ตอนพอปรับเปลี่ยน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ เพราะมันมันมีช่วงหนึ่งที่
ครับ
ระบบของตัวแทนเนี่ยเฟื่องฟูมาก
ใช่ครับตัวแทนจำหน่ายใช่ครับอ่าฮะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ระบบตัวแทนแบบหายไปเลย
ใช่ครับก็ล่มเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ศึกษาเรื่องออนไลน์มา
โอ้แล้วตอนนั้นปรับเปลี่ยนทันได้ยังไงคะ คือบางคนก็แบบไม่ทันการ
อาจจะข้อดีอย่างที่ผมพอมองออกในระยะข้างหน้าแล้วว่าระบบตัวแทนเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับนะ
อืม
ก็เริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับระบบออนไลน์นะ
อืม
ไปเรียนไปเข้าคอร์สอะไรพวกเนี้ยฮะก็หมดผิดผิดถูกถูกไปเยอะฮะแต่ก็ต้องลองไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนคืออันไหนถูกอันไหนอันนี้มาถูกทางไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะหมายความว่าคุณท็อปเป็นคนมองการไกลมองล่วงหน้าไปว่า
ก็เป็นประสบการณ์ ครับครับ
โอเค ตอนนี้เราทำระบบยูนี้อยู่
ครับ ใช่ครับ
อีกสองปี
มันจะใช่ครับ
มันน่าจะมีปัญหาแน่นอน
เพราะพยายามจะมองมองปัญหาข้างหน้าในระยะปีสองปีแก้ไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
แล้วแก้ไว้ก่อน อ่า
เราจะวางแผนแบบไหนแผน A แผน B นะครับก็คือจะไม่ได้ยึดติดกับปัจจุบันอย่าคิดว่าปัจจุบันเฮ้ยเราดีอยู่แล้วเรานั่นอยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะของผมว่าจะปรับอยู่ตลอดว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นี้ภายในปีสองปีข้างหน้าเราจะต้องทำยังไงจะต้องเปลี่ยนเป็นรูปแบบไหนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ แล้วอย่างเรื่องสถานการณ์โควิดเคยคิดไว้ไหมคะ
ครับ ก็ถ้ารอบแรกเลยจริงๆตอนตอนที่มีปัญหาโควิดใหม่ๆก็คิดนะฮะแต่ว่าไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์มันจะแบบต้องล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดว่าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วอะไรเป็นสิ่งที่คนต้องการใช้มากที่สุด
อ่า
อะไรเงี้ยก็เลยนำเข้าสินค้าที่ที่ที่คนใช้เยอะนะฮะก็เลยทำให้บริษัทผ่านพ้นช่วงนั้นไปได้
ค่ะ อ่าค่ะตอนนั้นขายอะไรคะ
ครับก็พยายามปรับตัวให้ไวตอนนั้นก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อ่าเจลนะครับแล้วก็เป็นผ้าหน้ากากนะครับ
อ่า หมายความว่าตัวของคุณท็อปเองบริษัทที่ทำออนไลน์เนี่ยไม่ได้คือไม่ได้แค่มีสินค้าเดียว
ครับ ใช่ครับนะฮะ
แต่มีหลากหลายตามสถานการณ์ด้วย
มีหลากหลายตามสถานการณ์ด้วยแต่ว่าก็จะมี key สินค้าหลักๆที่ขายอยู่ประจำก็มีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีทีมชุดหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนไปตาม
อ่าค่ะ สถานการณ์ได้
สถานการณ์ได้นะฮะ
ก็คือจะเสริมเข้ามาและเสริมเข้ามาอ่าค่ะในช่วงนี้ถือว่าเข้ามาแบบเหมือนระลอกสองระลอกสามแล้วตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าคิดมองไว้ว่า
ใช่ครับอ่า ครับ ตอนนี้ก็ก็มีนะฮะก็แต่พอเราเจอจากรอบนั้นที่มันรู้สึกว่าปรับตัวรู้สึกจะยากมากช่วงแรกๆสำหรับการทำธุรกิจพอมารอบสองรอบสามก็รู้อยู่แล้วฮะว่ามันไม่มันไม่น่าจะนิ่งไปตลอดนะฮะสถานการณ์นี้นะฮะก็เลยเตรียมแผนการไว้สำหรับ
อืม อืม ครั้งต่อไป
แผนใช่ครับครั้งต่อไปนะฮะเรื่องทั้งสินค้า
อ่า
product ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ ก็คือเป็นการมองหาตลอดเวลา
ครับใช่ครับแล้วก็คนในองค์กรจะต้องปรับวิธีการทำงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะครับก็จะเตรียมไว้ตลอดวางแผนล่วงหน้าไว้ตลอด
อืม
อยากจะฝากทุกคนว่าสิ่งที่เราทำนะเราก็ต้องตั้งใจนะครับแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสนะครับอย่าเพิ่งเลิกล้มจากตรงนั้นนะครับพยายามหาจุดว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนครับแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลว่าคนที่เขาทำสำเร็จเนี่ยเขาใช้ตรงไหนมาเป็นจุดแข็งในการทำธุรกิจตัวนั้นนะครับแล้วก็มาก็โฟกัสกับมันด้วยครับ
หรือว่า ค่ะโฟกัสแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ ใช่ครับพยายามที่เรียนรู้ตลอดเวลาครับ
อย่างที่การเรียนรู้อย่างคุณท็อปคุณท็อปไปเรียนรู้จากที่ไหนบ้างคะ
ครับ จริงๆ ตอนนี้พูดถึงการเรียนรู้ในการทำธุรกิจมันง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะครับ
อืมค่ะ
<laughs> เราเล่นโทรศัพท์กันอยู่ตลอดอยู่แล้วฮะเราดูได้ใครทำธุรกิจอะไรทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในโซเชียลหมดครับ
อืม
แทบจะไม่ต้องไปเรียนไปคอร์สไปอะไรเลยครับ
อืมอืมอืม
ทุกอย่างอยู่ในมือถือนะฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราอยากอยากมีประสบการณ์จริงเราก็ไปดูหน้างานก็ได้นะครับ
อืม
หรือพยายามอยู่ในวงการที่เขาทำธุรกิจนั้นๆนะฮะเราพยายามเข้าไปไปดูเราลองเป็นผู้ใช้บริการดูนะครับว่าเราอยากได้อะไรนะฮะถ้าเราตอบโจทย์ของผู้บริโภคได้ผมคิดว่ายังไงไปได้แน่นอนนะครับ
อืม อืม ก็คือลูกค้านั่นแหละ
ใช่ครับนะฮะ
ถ้าลูกค้าโอเคกับเราทุกอย่างมันไปได้แน่นอนอ่ะถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ลองเป็นผู้บริโภคก่อนค่ะ ว่าคุณต้องการอะไร แล้วนำสิ่งนั้นมาปรับใช้ในธุรกิจของคุณ จอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะขับเคลื่อนธุรกิจให้ดีขึ้นได้อย่างไร ในยุคดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ที่นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับวงการธุรกิจทุกประเภท โดยเฉพาะวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่เราเรียกกันอีกชื่อว่า เอส เอ็ม อี หรือแม้กระทั่งวิสาหกิจชุมชน ด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยน ทุกธุรกิจจึงต้องมีการปรับตัวให้ตามทันกับยุค เตรียมพบกับกิจกรรม ดีพร้อม Genius Connection กิจกรรมเดียวที่คุณจะได้เรียนรู้และสร้าง connection ให้ธุรกิจของคุณกับกูรูชั้นนำของประเทศ เพิ่มต่อยอดธุรกิจของคุณให้เข้มแข็งมากขึ้น เข้มข้นกว่า เก้า สัปดาห์ เป็นเวลามากกว่า สามสิบ ชั่วโมง สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปตทสานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ